แอฟ ทักษอร แจงดราม่ามีลูกคนที่สองแค่พูดมุมกว้างๆไม่ได้ตั้งเป้า ถ้ามันใช่ก็ใช่ สวยสง่าสุดปังเกินต้าน แอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ ในฐานะ Friend of Jubilee คนแรกร่วมฉลองเดิน finale สวมเครื่องประดับ เพชรสุดอลังการมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทในงาน Jubilee Diamond เก้าสิบห้า ที เอช Anniversary House of Excellence ที่ Jubilee Diamond Jubilee Diamond โดยคุณอันรัตน์พรประกฤตประธานเจ้าหน้าที่บริหารได้รวบรวมความอัศจรรย์ของเพชรพิเศษสุดยอดเรื่องความสวยงามโชว์เครื่องประดับเพชรระดับ World Class จากทั่วทุกมุมโลกสุด Exclusive มาไว้ที่ห้อง ballroom โรงแรมพาร์คไฮแอทกรุงเทพมหานครเรียกว่างานรุ่งรักดีเลยถามแอฟถึงประเด็นที่ให้สัมภาษณ์ในรายการวูดดี้เรื่องการวางแผนถึงลูกคนที่สองหลายคนลุ้นว่าใกล้มีข่าวดีแล้วแน่ๆแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่เขาอาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรอย่างนี้จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ยังไงอยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นเป็นการคุยแบบสบายๆและเราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองค่ะว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอร์ไฟเป็นคนที่ไม่ว่าจะเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะตั้งไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วทั้งหมดที่พูดไปในรายการแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คงไม่มีหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือสุดท้ายแล้วมันตอบไม่ได้ก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึงแสดงว่ายังไม่ใกล้เร็วๆนี้แฟนๆก็เอาใจช่วย เดี๋ยวนะคะเอาทีละขั้นทีละตอนยิ้มนนกุลสัมภาษณ์แต่ละครั้งก็ปล่อยหมัดเด็ดทุกรอบก็ปล่อยให้เขานำไปเขาควรจะนำถูกแล้วค่ะหัวเราะ เราตามบ้างหรือทุกวันนี้แอฟก็ go with the flow ปล่อยไปตามกระแสอย่างที่พี่วูดดี้บอกนะยิงตามธรรมชาติค่ะแอฟรู้สึกว่าถ้ายัง enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานก็ไปด้วยกันตอนนี้ happy happy ค่ะ Lucky in love Lucky in game สาธุยิ้มความโชคดีก็ด้วยโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆแต่เมื่อโอกาสดีๆมาถึงแอฟก็ทำเต็มที่แอฟรู้สึกว่าถ้าผลตอบรับของผลงานมันออกมาดีก็รู้สึกหายเหนื่อยหลายคนมองว่าดวงความรักก็มาหนุนแอฟเหมือนกันถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ดีก็น้อมรับแอฟอยู่ตรงนี้มาค่อนข้างนานก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็มีแรงมีเบาสลับกันไปนะตอนที่มันดีแอฟก็ดีใจและมีความสุขกับมันไม่ได้มีความสุขกับการมีชื่อเสียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นความสุขที่ผลงานที่เราตั้งใจทำทีมตั้งใจทำมันได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับคนดูอันนี้คือแอฟรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับแอฟมากๆไม่ใช่แค่ว่าเล่น แล้วลุ้นเรตติ้งอย่างเดียวการที่มีบทความแชร์ออกมาในทุกๆตอนของละครว่าดู อี พี นี้แล้วได้อะไรสะท้อนอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่แอฟภูมิใจละครสงครามสมรสเป็นผลงานที่สร้างภาพใหม่ให้กับแอฟไปแล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความโชคดีที่ได้รับโอกาสที่มันแปลกใหม่ที่มันไม่ซ้ำตอนแรกแอฟไม่คิดว่าคนจะมองว่ามันแตกต่างไปจากเดิมแต่พอคนดู คนมองว่ามันแตกต่างจากที่แอฟเคยเล่นทั้งหมด แอฟรู้สึกดีใจมากๆที่ความพยายามในครั้งนี้อย่างน้อยมันก็สำเร็จ คนได้เห็นอะไรใหม่ๆค่ะ คนทั้งเอาใจช่วยและก็อยากจะอยู่จริงๆแอฟได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นๆแล้วนะ ว่าช่วงแรกบัวก็อาจจะมีพลังใฝ่ไว้ สตรองแต่ชีวิตจริงค่ะ ชีวิตจริงเวลาเรากลัวแพ้กลัวเสียลูก แล้วบัวก็ไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตโชคโชน บางทีมันก็เวลากลัวมากๆไม่มีทางเลือกไม่มีทางไป บางทีก็ตัดสินใจถูกบ้างผิดบ้างมีเป๋ แอฟว่ามันจริงมากๆอ่านบทแล้วก็โมโหค่ะ คนดูก็รู้สึกเช่นกันว่าบัวตัดสินใจหน้าตีมันก็ชีวิตจริงของเรา ไม่ว่าจะอยู่ในบทดีร้ายก็ตัดสินใจเป๋ไปบ้างแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าการตัดสินใจโดยรวม ไม่ว่าจะเป๋เราจะดึงกลับมาทันเวลาไหม ละครใกล้จบใกล้มากๆเลยค่ะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้ทุกคนก็คงเห็นแล้วว่ามันจะมีปมอะไรให้เราติดตามในทุกๆวีเลยเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าคนเขียนเก่งมากๆทั้งตัวนิยายและตัวบทโทรทัศน์ซึ่งมันมีอะไรให้เราดึงมีปมให้เราแก้ไปตลอด หลังจากนี้การทำงานเราจะยากขึ้นไหม มันก็ไม่เคยง่ายเลย หัวเราะ เนื่องจากแอฟรู้สึกว่ายิ่งนานไปมันก็ยิ่งยากเพราะอายุการทำงานเรามากขึ้น ทำยังไงถึงจะไม่รับงานที่ซ้ำเดิมหรือการแสดง แบบเดิมมันก็ต้องหาช่องทางหาช่องให้มันแปลกใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่องอะไรที่ทั้งเราและคนดูคิดว่าน่าสนใจและท้าทายความสามารถแอฟค่ะ